ครับสวัสดีครับพบกับลีโอเกนครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาเข้าป่าครับผมมาเมืองเห็ดผึ่งพี่น้อง ครับพี่น้องผมเป็นเห็ดผึ่งแล้วครับผมเห็ดผึ่งขมครับ เกิด น้ำปลาอยู่ค่ายพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมสิพามาเบิ่งเห็ดผึ่งขมพี่น้องว่ามันเป็นดอกแบบใดพี่น้อง นี่ครับ คือเอิ้นเห็ดผึ่งขมพี่น้อง นี่คือแหละครับพี่น้อง นั่นก็แม่นครับผมเห็ดผึ่งขมแม่นเบิดได้ครับพี่น้องกินได้ครับผม เห็ดผึ่ง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้อง เบิ่งนี่แหละครับ เห็ดผึ่ง เอาเอาฝนตกใหม่ๆเอาเอากำลังเกิดพี่น้อง เห็ดผึ่งครับผม เห็ดผึ่งเขาเอิ้นว่า เห็ดผึ่งขมครับผม เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง ครับ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งดีแล้วครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม ดอกน้อยๆนี่ก็แม่นนี่ครับ เก็บไว้เบิดได้ครับพี่น้อง เอ่อปีละครั้งครับผม นี่ครับ เอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้อง อ่าพอได้อยู่ดีแหละครับ เฮากะ ส่องเอาหาเอาครับผมพี่น้องพี่ครับพี่น้องดอกใหญ่เลยครับ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งเที่ยดอกนี้ บาดพี่น้อง ใหญ่เลยนะพี่น้อง ขาเห็ดผึ่ง ขาใหญ่ๆเลยครับ พี่ครับเป็นอีกแล้ว ผมมา ไหนไปใส่ดอกครับมัน เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ดอกกำลังออกใหม่ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับแม่นบ่ได้ครับ หากินยากครับผม เห็ดผึ่งขม ของไร มันเคยออก กะบ่ออกดอกครับพี่น้อง ของไรที่มันเคยออกมันก็ออกเรื่อยๆครับผม เพราะว่า ป่านี่ ผมหาซุปีครับผม เบิ่ง ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นปลายูคาครับผม เฮากะ แนมเบิ่งเอาครับ ก็บ่แม่นว่า หาได้ง่ายๆเด้ครับพี่น้อง หายากเติบอยู่เดะครับเห็ดผึ้งกว่าสิได้แต่ละดอก เพราะว่า คันเพิ่นได้เกิด เพิ่นก็เกิดเป็นหมู่พี่น้อง คันเพิ่นบ่เกิดเพิ่นก็บ่เกิดครับผม เห็ดผึ้งหมู่นี้เพิ่น เพิ่นสิมักออกเป็นหมู่ครับผม ย่างหาไปเรื่อยพี่น้อง สิไล่แต่ละดอกนี่ บ่แม่นง่ายง่ายเดะครับ